สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับนะครับอียิปต์โบราณมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับผมถ้าพูดถึงอียิปต์เนี่ยเราจะคิดถึงอะไรกันบ้างนะครับผมพีระมิดฟาโรห์ถูกไหมหรือไม่ก็นะครับหลายคนอาจจะนึกถึงคลีโอพัตราเป็นอย่างแรกเลยซึ่งคลีโอพัตราเนี่ยเป็นใครกันนะครับผมหลายคนอาจจะรู้จักว่าคลีโอพัตราเนี่ยเป็นหญิงงามที่เป็นราชินีของอาณาจักรพโตเลเมกหรือว่าราชินีของอียิปต์เนี่ยแหละและบางคนก็อาจจะรู้ว่าคลีโอพัตราเนี่ยเคยเป็นเมียของจูเลียสซีซ่าด้วยซึ่งมันก็จะมีเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายเลยเกี่ยวกับคลีโอพัตราเนี่ยแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยคลีโอพัตราเนี่ยนะครับไม่ใช่ชาวอียิปต์แต่อย่างใดเธอมาจากที่ไหนกันแน่นะครับและมีอำนาจขึ้นมาในแผ่นดินอียิปต์ได้ยังไงถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับคลีโอพัตราแห่งราชวงศ์พโตเลเมกเนี่ยนะครับผมไม่ใช่ชาวอียิปต์แต่ว่าเป็นชาวกรีกมาซิโดเนียนะครับผมซึ่งเธอกลายมาเป็นราชินีแห่งอียิปต์ได้ยังไงนะครับผมเรื่องราวเนี่ยต้องย้อนกลับไปนะครับในช่วงประมาณ 330 BCE หรือว่า 330 ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรมาซิโดเนียเนี่ยได้ทำการนะครับพิชิตดินแดนต่างๆไปอย่างกว้างขวางนะครับผมโดยที่เขาเนี่ยวางแผนที่จะบุกรุกรานอาณาจักรเปอร์เซียนะครับผมซึ่งอาณาจักรเปอร์เซียเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยในยุคนั้นถูกไหมซึ่งกษัตริย์อเล็กซานเดอร์เนี่ยนะครับก็สามารถพิชิตกษัตริย์ดาริอุสแห่งเปอร์เซียไปได้เป็นที่เรียบร้อยและได้ครอบครองนะครับพื้นที่แถบซีเรียและเลแวนต์ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะครับอียิปต์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นประเทศสลาดของจักรวรรดิเปอร์เซียอยู่ด้วยอเล็กซานเดอร์เนี่ยนะครับจึงได้ตัดสินใจในการยกทัพมาที่พื้นที่อียิปต์นะครับลุ่มแม่น้ำไนล์เนี่ยเพื่อที่จะยึดครองอียิปต์ต่อจากพวกเปอร์เซียอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ทำการยึดครองอียิปต์ได้โดยใช้เวลาไม่นานพอยึดครองอียิปต์ได้สำเร็จเนี่ยนะครับก็ไม่รอช้าอเล็กซานเดอร์ก็เตรียมทัพที่จะไปบุกพื้นที่บาบิโลนของจักรวรรดิเปอร์เซียต่อเลยนะครับแต่เขาก็ดันเสียชีวิตระหว่างการเดินทางนะครับผมทำให้อาณาจักรมาซิโดเนียเนี่ยเกิดสุญญากาศทางอำนาจขึ้นนะครับผมไม่มีผู้ปกครองซึ่งคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองชั่วคราวของเขาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแม่ทัพของเขานะครับก็ได้มีการแต่งตั้งนะครับซัตเรปหรือว่าภาษาไทยเรียกง่ายๆเนี่ยก็คงจะเป็นข้าหลวงนะครับมาปกครองพื้นที่ต่างๆที่อเล็กซานเดอร์ได้ยึดครองไว้นั่นเนี่ยนะครับก็รวมไปถึงอียิปต์ด้วยนี่เองซึ่งนะครับข้าหลวงที่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาให้ปกครองอียิปต์เนี่ยมีชื่อว่าพโตเลมีนั่นเองนะครับซึ่งในเวลาต่อมาไม่นานนะครับในประมาณปี 305 BCE หรือว่า 305 ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยพโตเลมีเนี่ยนะครับก็ได้ทำการก่อตั้งราชวงศ์ของตัวเองขึ้นมาเพื่อปกครองอียิปต์ในฐานะฟาโรห์นะครับผมซึ่งราชวงศ์ของเขาเนี่ยก็คือราชวงศ์พโตเลเมกเนี่ยแหละครับเขาก็ได้สถาปนาตัวเองให้เป็นกษัตริย์ในนามของคิงพโตเลมีที่1โซเทอร์ซึ่งโซเทอร์เนี่ยมันคือฉายาของคำว่าผู้กอบกู้นะครับผมแต่ถึงแม้ว่านะครับฟาโรห์พโตเลมีที่1เนี่ยเขาจะเป็นชาวกรีกโดยกำเนิดก็จริงนะครับแต่เขาเนี่ยมีความชื่นชอบและหลงไหลในวัฒนธรรม ศาสนาและเทพของอียิปต์เป็นอย่างมากเลยเขาจึงเลือกที่จะรับนะครับวัฒนธรรมอียิปต์เหล่านี้เนี่ยเข้ามาใช้แทนวัฒนธรรมกรีกนั่นเองนะครับผมแต่รูปแบบของการปกครองในช่วงแรกเนี่ยนะครับระบบต่างๆเนี่ยคือเขาเนี่ยนำวิธีของกรีกมาใช้ก็เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมกับรูปแบบการปกครองนะครับก็เป็นอะไรที่แปลกมากเลยในยุคนั้นน่ะแต่ก็นี่เนี่ยแหละครับเป็นเรื่องราวของรากเหง้าของราชวงศ์พโตเลเมกซึ่งเป็นราชวงศ์กรีกราชวงศ์เดียวที่ได้มาปกครองอียิปต์นะครับผมซึ่งก็พโตเลมีที่1เนี่ยแหละครับที่เรียกว่าเป็นบรรพบุรุษเป็นปู่ทวดปู่ทวดของคลีโอพัตราเลยนะครับผมเขาก็ได้มีรัชทายาทแล้วก็สืบสานราชบัลลังก์ต่อมาเรื่อยๆจนมาถึงยุคของคลีโอพัตราเนี่ยแหละครับแต่คลีโอพัตราเนี่ยด้วยความเป็นลูกสาวเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถูกแต่งตั้งให้มาเป็นกษัตริย์หรือว่าราชินีตั้งแต่ตอนแรกหรอกก็ได้มีการเนี่ยนะครับต่อสู้แย่งชิงบัลลังก์กับน้องชายของตัวเองนั่นก็คือพโตเลมีที่14นะครับผมซึ่งถึงจะบอกว่าเป็นน้องชายเนี่ยก็เป็นนะครับสามีของเธอด้วยก็คือราชวงศ์อียิปต์โบราณเนี่ยเขาก็จะมีการดองสายเลือดกันเองอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติในยุคนั้นก็เอาเป็นว่า2พี่น้องเนี่ยก็ได้ทำการต่อสู้เพื่อแย่งชิงบัลลังก์กันแต่ก็ได้มีนะครับตัวละครที่3โผล่มาจากโรมนั่นเองนะครับผมเขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากจูเลียสซีซ่านะครับซึ่งเขาก็มาด้วยภารกิจของเขาแหละเราเคยเล่าไปแล้วในคลิปเก่าๆลองไปหาดูฟังกันได้เกี่ยวกับประวัติของจูเลียสซีซ่าว่าเขาเดินทางมาที่อียิปต์ทำไมนะครับผมแต่ก็กลายเป็นว่าการมาถึงอียิปต์ของเขาเนี่ยทำให้เขาได้ตัดสินใจนะครับเข้าร่วมกับกองทัพของคลีโอพัตรารวมทัพกับกองทัพ Legionary ของเขาในการโค่นล้มกษัตริย์พโตเลมีที่14และแต่งตั้งคลีโอพัตราเป็นฟาโรห์นะครับผมจะเรียกว่าฟาโรห์ได้ไหมเรียกว่าเป็นราชินีดีกว่าแล้วก็เรียกได้ว่าคลีโอพัตราเนี่ยนะครับก็กลายมาเป็นราชินีของราชวงศ์พโตเลเมกคนสุดท้ายก่อนที่พื้นที่อียิปต์เนี่ยจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันอันยิ่งใหญ่นะครับก็นี่แหละครับเป็นเรื่องราวทั้งหมดของเราในวันนี้ว่าคลีโอพัตราผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากชาวกรีกแท้ๆเลยเนี่ยกลายมาเป็นนะครับราชินีแห่งอียิปต์ได้ยังไงก็หวังว่าคงจะตอบคำถามที่ใครหลายๆคนอาจจะสงสัยกันแล้ววันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับและถ้าเกิดอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรีกโรมันหรืออียิปต์อะไรอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปตามหาอ่านมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังเองนะครับผมไปแล้วครับวันนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ